ตอนนี้เรายังมีในส่วนของ ผลิตจากงานวิจัยนะครับจระเข้ครับ
ของแล้วก็ศูนย์วิจัยและพัฒนาศึกษาวิทยาสิ่งแวดล้อมนะคะ แต่ละหน่วยงานเนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องนำเสนอที่น่าสองส่วนนะคะส่วนที่เป็นนำเสนอนิทรรศการและก็นะคะคำแนะนำศึกษามีอะไรสนใจอยากจะ
เป็นพืชพันธุ์ต่างๆนะครับเป็นอาหาร
ท่านผู้ทรงคุณวุฒิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนรองศาสตราจารย์ดอนรัตนภักดิ์และ ท่านผู้อำนวยการสถาบัน
มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน รวมทั้งทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานพิธีในวันนี้เขตกำแพงแสน ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และเพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนแก่คณาจารย์และนิสิตของวิทยาเขตกำแพงแสน รวมทั้งดำเนินการวิจัยตลอดจนจัดบริการถ่ายทอดวิชาการ ที่จะแสดงไว้เป็นโปสเตอร์ สี่สิบเอ็ด เรื่องพร้อมตัวอย่างของจริง มีการให้บริการวิชาการด้านการวิเคราะห์ต่างๆ แปด รายการ การฝึกอบรมเทคโนโลยีที่น่าสนใจ เจ็ด เรื่อง มีการเสวนาวิชาการ สอง เรื่อง ภาคเช้าเป็นเรื่องโลจิสติกการเกษตร และภาคบ่ายเป็นเรื่องเกษตรอินทรีย์ มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของหน่วยงานต่างๆ ในสังกัด
เนื่องในวาระที่ครบรอบ ห้า ปีของการสถาปนาสถาบัน ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่กำลังจะมาถึง
วิทยาศาสตร์การศึกษาของสุราฟ้าส่วนคติค่ะแล้วก็ซึ่งที่สถาบันผลงานวิจัยนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของภายในวิทยาเขตด้วยกันนะคะก็จะมี จาก ผลงานจากคณะเกษตรกำแพงแสนนะคะคณะให้เป็นความรู้
เรื่องที่สองก็จะเป็นการ
ค่ะและนอกจากการฝึกอบรมนะคะถัดมานะคะจะเป็น ตัวเขตนะคะอยู่ทางด้านขวามือนะคะอยู่ด้านหลังของบูธของสถาบันพิธีเปิดแบบวิธีการเราเนี่ยไปจ้าง organizer มาจาก
มาชม ครบรอบณเวลาต่อไปนะครับตอนนี้เหลือเวลาที่ใกล้ใกล้สิบนาฬิกา
ต่างๆนะครับ มารวมไว้ที่อาคารแห่งนี้
ที่ ได้ รังสรรค์เป็นนะฮะ นะครับ แล้วก็จะมี
พอด้วงบินมาติดตัวเนี่ยมันก็นะครับแต่ว่าต้องระวังนะครับเราจะไม่
ไม่เป็นไร
จิ้มลงไปตรงๆเลยนะคะลงไปตรงๆ